ສາຍຢ່າລີບກະຄືໄປແລ້ວກັບພະຖວາຍກະອີ່ຫຍັງ ທີ່ມານີ້ທີນີ້ນາະລິວະລ พิกุสังกษาโอโนโสัญญามะสาธุนโนพันติพิกุสังโฆอิมานิานาปจัจญยะทานัสงสบภาลิวลาลิปัตาาิภันหาโสอัมหากังทีคารังทีจายะ ขายะข้าแต่ทานผรสสงผุดเจริญขวงข้าน้อยทั้งหลายพอนอบถวายเสื่องคันมักเบงกับท่างเสื่งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ให้ดาผัสสงขอผสสงผุดเจริญยงหักเสื่องคันมักเบง กับทางเสื่องบริวารทางหลายเหล่านี้ให้แก่พวกข้าน้อยทั้งหลายเพื่อปชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญแก่พวกข้าน้อยทั้งหลายพวกข้าน้อยทั้งหลายจะขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหอนไปถึงเทิร์นวนภูมิปภุญทั้งหลาย ามีค bud enfin ุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สามีภรรยาบุตรีบุตราปุญาตายายนา่ิชนิดมิตรสหายสัพระสัตว์ทั้งหลายพร้มทั้งเจ้ากรรมนายเวรเบื้องบนตั้งแต่พุทมมโดกลงมาเบื้องลุ่ม ตั้งแต่อาวีจีมหานากขึ้นมาเบื้องควางตลอดลออาณาจักรจากวันเป็นขอบเขตหากเป็นสุกขขอให้พ้นจากทุกข์หากเป็นสุขแล้วขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไปจนดาบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน